โอ้โห
พอใจหนูยัง
ถ้าใครจะบุกบ้านกูกูกันไว้ก่อนเนาะ
เออ เออ
เขาวางไว้ตรงแถวทางเดินแน่เลย
จะไม่มีที่ให้
อืมว่าแล้ว
จะไม่มีที่ให้พวกเจ้าเดินอีกต่อไป
มันข้างไปแล้วสายุมันมีคนข้าง
ทำยังไงดี
อายุก็ฆ่า
ก็ฆ่าเขาได้แล้วเขาจะ
โอ๊ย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 กูกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ย
ยาฮู เฮ้ย เฮ้ยฝั่งตรงข้ามกดตัวอะไรมาวะโอ้ my god โอ้เขาคนนั้นเขาไม่เปลี่ยนเลยเนาะเขาเราชอบอะไรตรงนั้นนักหนา
แต่นี่เตรียมเลย
เพราะว่ามันอยู่ในระยะไกลยังไงล่ะ <laughs>
แถมล่องหนด้วยไงล่ะ
เอลซูแผ่นนี้สามารถที่จะ
ใช่เล ย
ยิงได้และเคลื่อนไหวได้เป็นการเอาจุดอ่อนออกนั่นเองโอ้ยโอ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก
ฆ่าใครวะอันตรายนะไอ้ทรงเนี้ย
ของใครวะ รถบอมีน้ำมัน
แน่
ไอ
แต่ว่าห้นูอะมี skill นี้แล้วนะ
อืม
<laughs>
ได้ให้พี่ฟาร์มก่อนได้ไหมล่ะ
ได้
ว่าทำไมยิงน้องไม่ได้น้องไม่ตกเป็นเป้า
ใครยังไม่ตอบเป็นเป้า
คุณฟิล์ม
เวลาทำอะไรอะ
กด skill วิ่งไล่
skill หนึ่งไง
แต่ทำอะไรพี่เอ็กซ์ไม่ได้
โอ้โห
แล้ว
รถบอมีน้ำมัน
บอบไม่ใช่ safe zone ของกูไว้เพื่อน
เดี๋ยวกูจัดการให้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 
มึงระวังมันมาแล้ว มันไม่ตกเป็นเป้าไม่โดน
อ่า
damage เพื่อนระวัง
ปึ้ง
โอเค โอเคกูเชื่อแล้ว
แรงเกิน
มันเป็นแค่ช่วงเวลานี้แหละที่เราจะทำอะไรพี่ย่าได้
ได้
ถึงช่วงชีวิต
จริงเดี๋ยวพอแล้วสักพักเราทำมาได้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์แถบสายุด้วยครับ
อย่าเคลียร์เลย
เฮ้ย
อ้าว
เจ็บไปดิเจ็บไปดิ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มันคือความลับที่มิอาจบอกใครได้ว่ามันคืออะไร
กู
มันคือชาร์จพลังหนึ่งเหรอ
สายุไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามันคืออะไรถ้าชนะไม่อยู่ฝั่งนี้ชนะก็จะงงเหมือนกันไอเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวยืนยืนอยู่อยู่ป้อมนี้นะเดี๋ยวก็มีคนตาย
เดี๋ยวมึงตาย นั่นแหละ
เนี่ยกูนี่แหละตาย โอ๊ย
เห็นไหม
สวยพี่
อ้า
skill อะไร
มึงช่วยเคลียร์เอลซูให้กูหน่อยดิกูไม่ไหวแล้วกูตายแล้วเนี่ยยิงกูจังเลยคนอื่นมีให้เล็งไม่เล็งล่ะ
นี่ ศูนย์ โอ้ยอย่า
โอ๊ยโอ๊ยกูโดนแถบ กูอยู่ไม่ได้กูอยู่ไม่ได้ป่านี้กูอยู่ไม่ได้
ลี ก็เลย เฮ้ยจ้า
อย่า ทุกคนดูครับทุกคนดูสิ่งที่เราทำเอาไว้ครับ
อะไรอะไร อะไรอะไร
อ่าเกินเกินไปเลยอ่ะกูออกรองเท้าไว้วิ่งเลยงั้นอ่ะรองเท้าวิ่งไว
เฮ้ยไปอ่ะ
นอกเหนือจาก skill ที่เราใช้กันอยู่นั้นตัวนี้ก็ไม่ถูกปรับอะไรแล้วนะครับผมจะบอกให้ skill ทำมาหากินของเราคืออันนี้อันเดียวเท่านั้นดังนั้นเราต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดเจอกูเจอกูเจอกู
พี่เอาพี่เอา
อ้าไม่เจอไม่เอาอ้าวอุ้ยอุ้ย
สวยสวย
อุ้ย อุ้ย
เอ้า
อุ้ยเป็นไรตายอ่ะ
เดี๋ยวจะยุบได้นะ
อุ้ย เป็นไรตายอ่ะ อุ้ย
อะไรขึ้น
เป็นไรอ้าและสิ่งที่กูทำไว้หายหมด
เอ้ย
ปุ๊บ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 
ป่าล่างวางไว้
อ๋อ
โอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวยสายุยิงไปสายุยิงไปยิงไปเธอยิงยิงถึงปิ้วปิ้วปิ้ว
สายุเห็นพี่ได้ไงวะ
น่าผมบอกแล้วป่าล่าง
อุ้ย สายุเข้ามาทำไมอ่ะสายุเข้ามาทำไมครับ
กูป่านั้นอะ
<laughs>
เข้ามาหาอะไรในนี้เหรอ
มันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในนี้
สงสัยก็แค่เข้ามา
มันคืออะไรมันคือ
มันคืออะไร
โอ้โห
พี่ฮานพี่เป็นแทงที่เดินเข้าไปดูให้หนูหน่อย
โอ้โห
อะไรนะ
<laughs> อารามไหมอารามไหม
พี่เป็นแทงที่เดินเข้าไปดูในป่าให้หนูหน่อย
นั่นแหละ
อืม
พี่เดินมาให้ดูแล้วนั่นไง
นี่แหละพี่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยพอใจหนูยัง พอใจหนูยัง
โอ้โห
อ้าช่วยด้วยกูโดน
อะไรนะพี่มันคืออะไรอ่ะ
ก็มันคืออะไรไงหลายคนสงสัย
พี่รู้แค่ว่า พี่รู้แค่ว่าห้ามเดินไปน้อง
ไอ้
<laughs>
มันเป็นกับดัก
สายุอย่าดื้อเวลาเขาบอกก็อย่าดื้อ ก็ฟัง
ได้ หนูฟังแล้ว
ไม่งั้นมันจะตาย
เฮ้ย
หนูฟังแล้ว
หนูฟังแล้ว
ก็ ก็หนูไม่ได้เข้าไปในป่าหนูอยู่ตรงแม่น้ำเลย
เนี่ยไงหนูไม่ฟังไงเห็นไหมหนูก็เป็นอย่างนั้นไง
มาดิ
บ้าดิ
<laughs>
ป่าฝั่งนั้นอ่ะกูแนะนำเลยนะอย่าเข้าไปจริงๆจากใจจริงเลยและตอนนี้ก็เกิดความสงสัยนะครับว่าเขาตายด้วยสาเหตุอะไร
ดู
ถามหมอ
แล้วไม่
ในคลิปแล้วกัน
หมอก็ไม่สามารถตอบได้จริงๆครับเพราะว่าสิ่งที่ตายนี่มันฝืนอ้าอ้าอ้า
ยิงยิง
โอ้ย แล้วผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนเลยละกันอ่ะใครจะบุกบ้านกูกูกันไว้ก่อนเนาะ
ดักสายุ
เออ
เขาวางไว้ตรงแถวทางเดินแน่เลย
เออ
จะไม่มีที่ให้
ว่าแล้ว
จะไม่มีที่ให้พวกเจ้าเดินอีกต่อไป
มันข้างไปแล้วสายุมันมีคนข้าง
ทำยังไงดี
แต่ยุก็ฆ่า มันส
มันฆ่ามันมันมีแค่วิธีเดียวคือเราต้องฆ่ามัน
ิ
มันมาถอนหวาน
แล้วเราจะไปฆ่าพี่เขาได้ยังไง
สายุแล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้โห มีหวาดสายุด้วยว่ะแถวนี้
เดินให้สบายนะครับเดินให้สนุกเดินให้สะดวกเดินให้สะดวกเดินให้สะดวก
เมื่อฆ่าเขาได้แล้วเขาจะให้
โอ้ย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 กูกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ย
ยาฮู
<laughs>
สายุไม่ได้เข้าป่าใช่ไหม
เขาวางตรง
เข้าไปอีกหนึ่งพี่
เวลาเขาเดิน
โอ้โหแรงโพดอ่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็น
แสดงว่า
damage ไหมครับที่มันขึ้นมาคือแบบ คือแบบคือแบบว่า
อุ้ย
ต้องห้ามเข้าป่า
อุ้ย
เออคือแบบว่า เออ คนเดียวยังไหวตราบใดที่ไม่ตายนะแต่ถ้าตายคือจบสงสัยไหมทายุ
กลับไป
สงสัยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ
พอแล้วสายุยังสงสัย
ตอนตาย ตอนตายมันเป็นยังไงตอนตายเป็นยังไง
<laughs> ตอนตายคือมันวาร์ปเลยพี
มันเหมือนจุบเลย เออ่คือมันจุบเลยอะ
เจอทีแต่
อืม โอ้ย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 กูจะตายแล้วเพื่อนกูเพิ่งมาเองกูโดนเอลซูยิงแต่เอลซูตายไปแล้ว
แต่
<laughs> เยอะ เอ้ยฝั่งตรงข้าม
พวกพี่สู้ๆนะ
สานิทจะตายในอีกสานิทจะตายในอีก ยังยังยังอยู่ยังอยู่
ไม่ตายไม่ตาย <chuckles> ฟิล์มฟิกเลยเหรอ
ตายในตั้นไงไม่ตาย
นี่อะตาย
<laughs>
สิ่งสิ่งที่กูกลัวคือมาแล้วเนี่ยอือหือ flicker อัน skill หนึ่ง flicker ไป
มันแกะแถบออกไม่ได้ครับเพราะเราไม่ปลอดภัย
ไม่เป็นไรแกะไม่ได้ก็นั่นอะทำอย่างนั้นไป
ทำไมแกะไม่ได้กันนะ
น้
ดีแล้วหนูดีแล้ว
<laughs>
ผมต้องเขาเรียกว่าทำในสิ่งที่ควรทำตรงนี้ก่อน
ย่าย่าขอกำลังเสริมที่เท้ากูด่วนตรงตรงเลนกลางเลย
อุ้ยพี่ฮัทเดี๋ยวระวังนะพี่พี่วิ่งไปแล้วน่ะ
ได้เพื่อน
ผมตาย
เฮ้ยเชี่ยออกก่อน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 
ระเบิดเมื่อกี้นี้
ชิวิ่งแรงแรง
ยากเพื่อน
โอ้
นั่นน่ะวิ่งวิ่งตาม
การที่เขาจะเข้ามายุ่ง
มันมัวแต่
เขา
อะไรกับกูได้
มันมัวแต่วิ่งตามไง
โอ้ย
แตก
ก็วิ่งตามเขามันเป็นอย่างนั้นนะพี่
เกิดอะไรขึ้น
อืม เกิดอะไรขึ้นกันนะอีคิวซังโอ้ยคิวจังเลยอ่ะโอ้ย
ตัว
โอ้ละเอ
โอ้โหแถบสายุโคตรใหญ่
ไม่กันบ้านเหรอ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
โอ้แก่ไม่ได้ด้วยเจริญละงานนี้
ว้าว
อื ม
ดีจุงเบย
แกะไม่ได้จริง
มันมีกี่โอ้โห ลำบากอ่ะไอ้เหี้ยจะขึ้นบ้านไงวะ
แกะไม่ได้จริง
พี่ก็แค่คิดซะว่ามันไม่มีอยู่ไง
เฮ้ยฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
ไม่ยากหรอกการที่จะขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามอ่ะเพราะฝั่งตรงข้ามก็ขึ้นบ้านเราไม่ได้เหมือนกัน
ไอโอกุตอวิลทำอะไร
ไม่มีคลิปให้ผมเก็บมาไม่มีคลิปให้ผมเก็บมา
เยอะไม่ไหววะ เออยิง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 
โอ้โหเกือบตายเกือบตาย
หมดเวลาเวลาก็ต้องไป
ไม่มีคลิปให้ผมเก็บ
หมดเวลากูก็
อย่าอย่าอย่าคุณพิมพ์น้องเลิฟจริงพี่พี่ขอร้องเลยอย่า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 หือพี่
เฮ้ย พี่พูดช้าไปพี่พูดช้า
น้องอย่าหือเลยจริง
พูดช้าไปอะ
เอลซูแม่งยิงก้นรัว
จริง
สไนนะแต่เคาะป้อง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 อ่ะ
เขาเรียกยิงเป็น automatic
ยิงตัวสั่นมันอะ
ไม่สนลูกใคร
ตอนนี้มาอีกแล้ว
อย่าอย่
อืม
ไม่พี่บอกผมก่อนดิว่าพี่บอก
า ก็บอกแล้วว่าอย่า
ก็นึกว่ามันจะอยู่ตรงตีนพี่
ประเด็นคือซายุไม่ใช่ยิงกระสุนมามึงรู้ไหมน้องไม่ยิงแถบมาแถบแม่งลอยมาเป็นอันลันอะปังปัง
ตอนมาได้ไงวะเฮ้ยเออว่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยเออมันยิง
คะ
มันยิงเป็นแถบอะ
น้องยิงแถบมาแบบเพียงเพียงเลย
อะไรอะ มวยตัวหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มั่วหรอกอยู่ที่ว่ากูอยากจะจบตอนไหนแค่นั้นแหละแค่สะกิดก็ตายแล้ว
<laughs>
จบไม่ได้ดิมึงดูดิมันขึ้นบ้านยังไงอะมึงมึงมึงเป็นแต่สายตั้งป้องกันอะ
นั่นนั่นนั่นดูตาม
ตัวตัวเคลียร์ทุนตัวเคลียร์ทุนเคลียร์ได้ลูกเดียวนะ
เรื่องตัวเกียร์ตุ้นโอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ย
ย่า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 
ยโอ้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 ย เอาเป็นอะไรตายอ่ะ
เนี่ยล่อซื้อไงเขาเรียก
วิ่งมาพายุ
ล่อซื้อไง ล่อซื้อให้วิ่งตามกูยิงกูโดนตาย
เเซฮ่าฮ่า
มึงก็ใจไหมกูไปโผล่โผล่แล้วเขาแบบอยากยิงให้ถึงเขาเดินมาข้างหน้า
ใช่
โอ้ย
แล้วก็ทุ่ม
โอ้ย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 แล้วไหนเขาตายไปแล้วอ่ะทำไมเขายังอยู่อีกอ่ะ
เขามีก่อเกิดเพื่อนที่เขาเกิดมาได้
อ๋อกูไม่ได้ดูกูไม่ได้ดูกูไม่ได้ดู
แต่ว่าพี่เอ็กซ์มาแล้ว
ไป
พี่เอ็กซ์มาแล้ว หัวหน้า
อะ
เออยางตายเชี่ย
รอก่อนพี่อ่ะ
สวย
ว้าย
และกระสุนแม่งเหมือน missile อ่ะ
เหยียบไปแล้วแต่เหยียบเหยียบไปแล้ว
ตาย
อ้าวเสียงเก่าๆนะพี่
เหยียบไปแล้ว
<laughs>
เราเจอเขียวแล้วสายุ
เย้บอย
ได้เลยหัวหน้าได้เลยหัวหน้า
จ้า อ้า
วีรบุรุษหนาวีรบุรุษอะไรอ่ะ
มีแข่งว่ามีแข่งว่ามีแข่งแต่
แล้วบุรุษ
อุ้ย
ไม่รอด
เอ้ยสุดยอดหัวหน้า
เออชิบหายชิบหายชิบหาย
อย่า
โอ้ยแรงชิบหายเลย
โอ้
ระวังนะระวังนะเออนั่นแหละเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปไปก่อนเคลียร์คลิปไปก่อนเคลียร์คลิปไปก่อน
ลึก ของตรงนี้ทีเดียว ตรงนี้ทีเดียว
เรียบร้อย
ไม่ได้หัวหน้าหนูระแวงพี่เอกสุดๆไปเลย
ป้อมแตกแล้วครับแล้วฝั่งที่ได้รับชัยชนะนั้นก็เป็นฝั่งผม
เอาใหม่เอาใหม่
อะไรการแพ้แล้วก็ต้องยอมรับสิ
หัวหน้าหัวหน้าไปเล่นเอลสูดอะหนูไปเล่นตัวอื่นเอง
ไม่ใช่พานอย่างนี้กันจะไหม ก็ฝั่งตรงข้ามก็เฉยๆครับเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันนะว่ามันคืออะไรนะสายุ
น่ากลัวจริงๆ